สวัสดีครับ ผมกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ช่อง อาร์ ซี Studio นะครับ วันนี้ ผม มียอดเงินที่จะถอน อยู่ สิบสอง เหรียญครับ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ กับอีก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น แต้ม หนึ่งหมื่น ticket เนี่ยครับ ก่อนจะถอนผมขอเอา หนึ่งหมื่น ticket นี้ไป แลกเป็นยอดเงินก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่น กดตรงนี้เลย แล้วก็ปุ่มซ้ายมือด้านล่างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้าถึง หนึ่งหมื่น แล้วกดแลกได้เลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ขอแนะนำก่อนเลยนะครับ ผม ถ้าจะถอนนะครับ ยอดขั้นต่ำต้องเป็น สิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น สิบ นะครับ อันนี้ สิบสองจุดแปด แล้วผมสามารถถอนได้นะครับผม หลักการถอนก็ง่ายๆครับ กดที่ Paypal ครับ สำหรับคนที่ไม่ถึงตรงนี้จะไม่มีนะครับผม แล้วก็ใส่อีเมล Paypal นะครับ ส่วนตัวลงไป นะครับ พอกดถอนไปแล้ว นะครับ มันก็จะอยู่ในช่วง ที่เรียกว่าอะไร ขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ตอนนี้ อันนี้ เอ่อ มันจะหายไปประมาณอย่างเร็วนะครับ สาม วัน อย่างช้าก็ ห้า หก เจ็ด วัน นะครับ เสร็จแล้วถ้าเข้า Paypal มันจะบวกเป็น Cash Out นะครับ ผมตอนนี้ก็ยอดที่ อันนี้ Cash Out เนี่ยครับ ตรงนี้ ผมจะขออธิบายก่อนนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันเป็นยอดที่เคยถอนเงินไปแล้วนะครับ เรียก Cash Out นะครับ ยอด balance ยอด balance คืองบ งบปัจจุบันครับ งบที่อยู่ในระหว่างการสะสมเมื่อกี้ แต่ยังไม่ได้ทำการกดถอน ส่วน process คือการตรวจสอบนะครับ เป็นพวกกระบวนการตรวจสอบครับ อันนี้ตัวแอปเองจะเป็นคนจัดการนะครับ เสร็จเร็วหรือช้าอยู่ที่ระบบจัดการของแอปด้วยครับ เสร็จแล้วเงินก็จะเข้า Paypal นะครับ Cash Out นี่คือยอดเงินที่เคยถอนไปทั้งหมดนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ สิบ เหรียญ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ลองคิดเล่นๆดูแล้วกันเนาะ อย่าง สามร้อย เหรียญ เอ่อ สามร้อย เหรียญ คูณ หนึ่งเหรียญเท่ากับ ยี่สิบห้า บาท เออ เพราะฉะนั้น สามร้อย คูณ ยี่สิบห้า หนึ่งเหรียญเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ สามร้อย คูณ ยี่สิบห้า โดยประมาณ ตอนนี้ผมก็ถอนจากเกมนี้ไปทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย โอเค มาคิดคำนวณเสร็จแล้ว กำลังมึนๆเอ็นๆอยู่ โอเคนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ ถอนปกติ มาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เล่นเกมก็ดูโฆษณาเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาไปกับการดูโฆษณา
Okay, if you're lazy and you're a teen who have no money,
นะกดขึ้น มา แล้วก็ รอเวลาโฆษณาหมด
this video is for you. So today's video is gonna be how to make money quick and easy
อ่าเดี๋ยว ลองรอรอ
as a teen.
รอ
Let's get started.
นะครับพอหมดเวลาแล้วเราก็จะได้แต้มหนึ่งร้อยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่างๆก็ลองกดกดดูก็เราก็จะได้แต้ม กดร้อยครั้งก็ได้หนึ่งหมื่นพอดีก็จะแลกเงินได้ครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ หารายได้เสริมนะครับสำหรับคนที่เบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็กดเล่นๆได้ครับ ได้รายได้เสริม ส่วนหนึ่งผมก็กดมาจนเนี่ยครับสามร้อยเหรียญแล้วก็ได้กำไรจากแอปนี้ไปประมาณนั่นแหละครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วตอนนี้ นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอมารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้นะครับ ผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมคราวหน้าจะได้ไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ